ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม birdygaming tv อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาโปรโมท channel ให้2คนนะครับ คือเขาให้ผมโปรโมทให้นะครับผม คนแรกเลยนั่นก็คือแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ครับผม คนแรกก็คือ เอ้ยไม่ต้องดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ครับผม
มายังเอ่ย มายัง
นี่ครับผม อันนี้นะครับ นี่ คนนี้เลยครับผม เดี๋ยว นี่ channel นี้ครับ นี่คนนี้ครับผม ก็ผมโปรโมท channel ให้คนนี้นะครับ เขาชื่อว่าพีคุง Channel แล้วก็อะไรต่อไม่รู้นะครับผม เขามี51 sub นะครับผม เขามี51 sub เยอะกว่าผมก็เยอะ นะครับ ก็แล้วก็คนที่สองนะครับ คนที่สองให้ทุกท่านนะครับ พิมพ์ไป YouTube ว่า Test Gaming นะครับ อันนี้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวอะไรวะ ชิบ ใช่นี่ปะวะ ไม่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับผม โอ้ย โอเคก็กลับมาแล้วนะครับ นี่ช่องนี้เลย Test Gaming TV นะครับผมเขาก็มี9 sub นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอให้ดี เอาสระอาออกนะครับ แล้วก็ แนะนำสำหรับ Test Gaming TV นะครับ นี่ชื่อนี้เลยนะครับ เอาไว้นี่สระอาตรงนี้ออกทีนี้เอาสระอีมาใส่ตรงคำว่าทอทหารสระอีนี่นะครับ โอเค นะครับ ก็จะมาโปรโมทช่องแคมีนั่นเองนะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม หรือไม่ก็คลิปหน้าหรือไม่ก็นะครับผม ก็บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ See you again.